ลากแล้วพร ลากแล้วพร ลากแล้ว โอ้ติดอยู่ยังอยู่ยังอยู่ อ้อม ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ไอ้ขาว น่าจะเป็นปลาขาว โอ้ไม่ใหญ่ตัวเท่าลูกหมา แหฟองขึ้นแป๊บเดียวกินเลยเห็นป่ะพอบอกแล้วฟองเข้าแล้วก็เตรียมวัดแล้ว ปลาขาว2 โล 2 โลกว่าลูก เนี่ยลูก เห็นป่ะ <laughs> โอเค